ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมษในช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือนะคะ Energy ของชาวเมษเราไปดูกันนะ Eight of Swords รู้สึกอึดอัดอะไรบางอย่างในช่วงนี้หรือเปล่าเอ่ย Five of Pentacles Seven of Swords The Lovers และ The Hierophant นะคะ โอเค ในช่วงนี้นะคะ Energy แบบดูเหมือนมีความอึดอัดนะ หรือว่าคับข้องใจนะคะ หรือว่า เอ ไม่รู้ว่าจะ take action อะไรดีนะคะ หรือว่าจะไปทิศทางไหนดีอะไรแบบนั้นนะ อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่ ปัญหาที่ เราเคยอยากที่จะแก้กันมาหลายครั้งนะคะ แต่ก็ยังหาทางแก้ไม่ได้ หาทางออกไม่เจอต่างๆเนาะ เราก็มีความรู้สึกว่า อืม เรามีความรู้สึกเหงา อ้างว้างโดดเดี่ยวด้วยนะคะ เหมือนเราถูก ทอดทิ้งให้ต่อสู้อยู่เพียงลำพังนะคะ รู้สึกหนาวเหน็บอะไรแบบนี้เนาะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มีใครทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เราเสียใจหรือว่าทำอะไรลับหลังเรานะคะ หรือว่าพูดไม่จริง พูดเรื่องโกหกบางอย่างกับเรานะ หรือพยายามหลีกหนีเรา พยายามที่จะ หลบหน้าหลบตานะคะ ปิดบังซ่อนเร้นต่างๆนะ หรือถึง เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขามีความซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่า หรือว่า เขามีใครไหมอะไรแบบนั้นนะคะเขาเป็นคนที่เรารักนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่เราเคยเชื่อว่าเขาอ่ะเป็นคู่แท้พรหมลิขิตของเราต่างๆเนาะ ในตอนนี้เนี่ยนะคะ เรามีความรู้สึกว่า อยากที่จะให้เขาปรับเปลี่ยนนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่า อยากที่จะ พูดคุยตกลงหาข้อ ยุตินะคะ ของปัญหาหรือว่าหาข้อตกลงร่วมกันละกันเนาะ หรือว่า อยากที่จะให้มีการขอโทษหรือให้อภัยกันอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ เอาละนี่ก็คือนะคะใน energy ของ ชาวเมษนะ ต่อไปเราจะไปดู energy ของ เขาคนนั้นบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไร อืมเขาก็แปดดาบเหมือนกัน เป็น energy พลังงานเดียวกันเลยนะคะ เขาก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกัน คุณรู้สึกอย่างไร เขาก็คงรู้สึกอย่างนั้นนะ หาทางออกไม่ได้ หาทางแก้ไขไม่เจอนะคะ move on ไม่ได้อะไรแบบนั้นนะคะ คล้ายๆกันด้วยนะ Ace of Cup The Lover สังเกตไหมมีไพ่ที่มีลักษณะใกล้ เหมือนกันนะคะ ถึงสามใบนะ อืม อาจจะมีในเรื่องราวของอ่า บุคคลอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเห็นความรัก ของเขาที่ยังมีมอบให้กับคุณนะ พูดถึงในเรื่องของการให้อภัยนะคะ การขอโทษเขาก็อยากให้มีเรื่องราวตรงนี้นะคะ ให้ขอโทษกันให้อภัยกันต่างๆนะคะ ถ้าคุณโกรธเขาเขาอยากให้คุณให้อภัยกับเขานะ หรือว่าถ้าเขายังโกรธคุณเนี่ยเขาก็อยากที่จะหาข้อยุติ แต่เขามีความรู้สึกว่า อืม ช่วงนี้เนี่ยเรามีลักษณะของการสวนทางกันนะคะ เขาอยากที่จะเข้าหาคุณ คุณก็ดูปิดกั้น หรือคุณคุณอยากจะให้เข้าหาเขา แต่เขาก็ดูปิดกั้น ดูบึ้งตึง ดูไม่สนใจอะไรแบบนี้นะคะ มันก็มีเรื่องราวอะไรที่แบบ มีข้อเสนอดีๆที่อยากจะมีให้แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับด้วยนะ เอาละนะคะ นี่ก็คือ energy ของเขาคนนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าสถานการณ์และแนวโน้มของ เมษในช่วงนี้เป็นอย่างไร โอ้เดท <coughs> มีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงหรือการจบเข้ามานะคะ Three of Wands การรอคอย The Chariot Five of Swords Eight นี่คือ Eight of Cups นะคะ The Wheel of Fortune Nine of Wands Six of Wands Eight of Wands และ Temperance นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะเรื่องราว ของเมษนะว่ามีอะไรบ้างในช่วงนี้ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่า มี ประเด็นปัญหาบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ การเข้ากันได้ การเข้ากันไม่ได้อะไรพวกนี้นะคะ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับกรกฎได้นะคะ แล้วมันก็มีเรื่องราวที่แบบ พยายามที่จะหาทางแก้ไขนะคะ ปัญหาจริงๆมันมันเคยแก้ไขได้มาครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าหรือว่ามีการที่อยากจะ move on หรือ move on ออกมาได้แล้วนะ แต่มันก็เหมือนกลับเข้ามาอีกนะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะว่ายังมีในเรื่องของความรัก ความมี passion อะไรต่างๆนะคะ แต่พออยู่ๆไปแล้วเนี่ย ปัญหาเดิมมันก็อาจจะกลับมาหรือเพิ่มเติมด้วยปัญหาใหม่ มีคนนู้นคนนี้เข้ามา เกี่ยวข้องวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีคนไม่เห็นด้วย ต่างๆนะ มีการถกเถียงโต้แย้งกัน แล้วก็มีการเดินออกไป นะคะ มีการมีคนที่เดินออกไปเลยนะคะ โดยที่แบบทิ้งให้อีกคนหนึ่งรู้สึกมึนงงมากว่า เอ๊ะทำไมเรื่องราวตรงนี้ถึงกับต้องเดินออกไปหรือแล้วก็มันก็เลย ทิ้งความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะเรื่องราวครั้งนี้มันจบลงไปแล้วหรือเปล่าจบลงไปแล้วหรือยังนะคะเพราะมันดูเหมือนจบลงไปแล้วเลยอะไรแบบนั้นนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพิจิกได้นะคะ อืมมันก็เลยเหมือนแบบ การจบที่ มันรอคอยการเริ่มต้นใหม่นะคะรอคอยการที่จะกลับมาพูดคุยเคลียร์กันให้ รู้เรื่องซิว่าจะเอายังไงนะคะหรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงก็ move on ก็ต้องให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ อืมถ้าชัดเจนแล้วหาทางแก้ไขได้แล้วก็จะได้ รู้ทิศทางนะคะบางทีก็ถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ อของโชคชะตาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เหมือนมีในเรื่องของความโกรธนะคะ ความโกรธที่แฝงอยู่มันเหมือนยังรักทั้งโกรธอยู่อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ามัน คือหนึ่งเนี่ยเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์นะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์นี้แน่ๆแต่ว่า จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะอาจจะลองลองมาเช็คดูนะคะ แต่ก็เห็นในเรื่องของการที่จะ เจรจานะการเจรจาจะเกิดขึ้นเหมือนกัน นะคะในการเจรจาเนี้ยจะมีคนที่พยายาม balance ความสัมพันธ์นี้ไว้ นะคะแต่ ในทิศทางตรงนี้เนี่ยก็ ก็ยังไม่ได้เห็นเด่นชัดสักเท่าไหร่นะคะว่าการเริ่มต้นตรงนี้จะเป็นไปสำเร็จ หรือ เป็นไปในทิศทางที่อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านั่นเองนะคะแต่ว่าการวนเวียนกลับมายังมีอยู่นะคะถ้าใครที่จบไปแล้ว และนี่ก็คือสถานการณ์และแนวโน้มนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู ข้อความในใจนะคะ จากเขาว่าเขาอะ อยากจะบอก กับเมษว่าอย่างไร ข้อความในใจของเขาก็คือ I don't believe in true love ฉันไม่ค่อยเชื่อเลยว่า ครั้งนี้เป็นรักแท้หรือเปล่าหรือว่า รักของเราเป็นรักที่แท้จริงไหม I'm just protecting myself และที่ฉันทำทุกอย่าง ก็เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง Please forgive me for being immature แต่ฉันก็อยากให้เธอยกโทษให้นะกับบางครั้งที่ฉัน แสดงความเป็นคนไร้วุฒิภาวะนะหรือว่าไม่เป็นผู้ใหญ่พอ I feel very strong connection with you แต่ฉันก็ยังรู้สึก ถึงความเชื่อมโยงกับเธออยู่เสมอ ฉันรู้สึกว่าเรายังมี connection ต่อกัน ที่มัน เป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆเลยทีเดียว I spent many years of my life trying to prove myself และฉันก็ใช้เวลานานมากแหละในการที่พิสูจน์ตัวเองกับเธอนะ แต่ว่าเธอก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเชื่อใจฉันสักเท่าไหร่ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าความลับที่อยู่ในใจของเขา นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่อีก My life is not together as it seems เธอรู้หรือเปล่าว่าชีวิตของฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะ Just being near you is intoxication การอยู่ใกล้ๆกับเธอเนี่ยมันดีมากๆเลย I wonder if you're happy without me แต่ฉันก็รู้สึกแปลกใจนะที่เห็นเธอมีความสุขอยู่ได้โดยที่ไม่มีฉัน The timing just wasn't right for us ช่วงเวลาที่ผ่านมามันเหมือนไม่ค่อยลงตัวสำหรับเราเลยนะ หรือเราเป็นเหมือนคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่กันแน่ You and I were too young เรายังมีวุฒิภาวะไม่พอหรือเปล่า เราสองคนต่างก็ยังไม่เติบโตพอ เอาละนี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขา ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูเส้นทางแห่งความรักให้กับเมษกันนะคะว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไร Reclaim space ในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นการขอพื้นที่ ขอระยะทาง ขอระยะห่างนะคะ ห่างกันสักพักอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ Hidden truth มีเรื่องราวความจริงบางอย่างที่ถูกปกปิดเอาไว้นะคะ อาจจะมีการได้รับการเปิดเผยแล้ว หรือเรารู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่หรือไม่ Take a risk และในความสัมพันธ์นี้น่าจะมีความเสี่ยงบางอย่างอยู่นะ ในการที่จะลงเอยอะไรแบบนี้นะคะ Make a decision กำลังที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในทิศทางที่ชัดเจนลงไปแล้วล่ะว่าจะเอาอยัางไงดี Money matters อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ปัญหาด้านการเงินนะคะ หรือมีการเงินร่วมกันที่จะต้องจัดการเคลียร์แก้ไขปัญหาตรงนั้น เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ Forgive and forget จะต้องมีการให้อภัยนะคะ เรียนรู้แล้วก็ลืมข้อผิดพลาดนั้น Open relationship การสัมพันธ์นะคะจะไม่มีการผูกมัดเนาะยังเป็นลักษณะแบบเปิดหรือการที่จะถูกลดสถานะลงได้นะคะ Obsession แล้วก็ยังจะมีคนหมกมุ่นมากๆนะคะ คิดวนยังคิดถึงอดีตเก่าๆ หรือหมกมุ่นลุ่มหลงอยู่นะ lonely แล้วก็รู้สึกเหงา โดดเดี่ยวอ้างว้างมากๆเลย ถ้าจะบอกลักษณะความสัมพันธ์ ในช่วงนี้นะคะ มันเป็น karmic relationship นะคะ ความสัมพันธ์แบบคู่กรรมอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกทุกข์เศร้าเสียใจนะคะ <coughs> มีมีความทุกข์มากกว่าความสุข จริงๆแล้วเวลามีความสุขก็รู้สึกว่าดึงดูดกันมากๆ แต่เวลามีความทุกข์มันก็จะเสียใจมากเช่นกัน เอาละนะคะ นี่ก็คือ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราจะไปดู แองเจิลนะคะว่าอยากจะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวเมษในช่วงนี้บ้าง Angel นะคะ อยากจะบอกว่า New Love การจบลงไปของความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะนำมาซึ่งความรักครั้งใหม่ก็ได้นะ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ trust จงเชื่อมั่นเถิดนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธานะ ว่าเราจะได้เจอความรักที่ดี การหวนคืนกลับมาอีกครั้ง การหวนคืนกลับมาอีกครั้งของคนในอดีตที่จะมาเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ หรือใครที่รอคอยรักครั้งใหม่คุณจะได้รับนะคะ คนในอดีตชาติที่จะเข้ามา คนที่เคยผูกพันกับคุณมาก่อนนะ หรือคนที่เคยรู้จัก ฮันนีมูน ความสัมพันธ์จะมีแนวโน้มและก็ทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ามีคำคำแนะนำนะคะสำหรับชาวเมษก็คือว่า เราต้องอย่าไปยึดติดนะคะ เราพยายามที่จะปล่อยวางนะ การหมกมุ่นหรือว่าการติดแจ กับ อีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดปัญหา toxic นั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดู ข้อคิดสำหรับเมษ กันนะว่าคืออะไร Surrender uh, surrender to things you can't control อย่าลืมนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เพราะฉะนั้น จงยอมจำนนกับสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้เถิด จริงๆแล้วเราไม่สามารถ control คนอื่นได้นะคะ สิ่งที่เราจะ control ได้คือตัวเราเองนะ Stop overthinking จงหยุด คิดมาก นะคะ เกินไปนะ You did all your best แต่ คุณทำดีที่สุดแล้วนี่ Do what you have to do จงทำในสิ่งที่ควรจะทำณตอนนี้ดีกว่านะคะ อืมควรจะทำยังไงนะคะ Use the power of your imagination นะคะ ให้ใช้ พลังอำนาจแห่งจินตนาการ หรือในเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ เอาละคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าผลลัพธ์คำแนะนำเฉพาะสำหรับคุณจากไพ่นะ และ เรามีคอร์สนะคะ สอนออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลหรือจะเรียนแบบ เจอตัวนะคะ ตัวต่อตัวก็ได้เช่นกัน และคอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ ด้วยการใช้กฎแรงดึงดูด ถ้าเราไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเป็นไปตามยถากรรม หรือว่าโชคชะตากำหนด เราก็ต้องใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของชีวิตตัวเองได้นะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามในวันนี้นะคะ Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จและความสุขไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ